โอเคครับ มาว่ากันต่อที่ฉากของวังยูกับบอส Urtus เลย คือตอนนั้นเขาสู้กับบอสอยู่สักพักแล้วนะ แต่บอสก็ยังอึดมาก ยังไม่ตายสักที
ค่ะ แล้วในขณะเดียวกันกลุ่มผู้เล่นจาก Guild Doomsday นำโดย Life Brother ก็ซุ่มดูอยู่ห่างๆ
ใช่ครับ พวกเขาก็มองว่าวังยูเนี่ยอาศัยแต่ความเร็วอย่างเดียว เลยคิดจะส่ง assassin สองคนเข้าไป เก็บทั้งคนทั้งบอสเลยกะจะแย่งเอาบอสไป
เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะคะ คือวังยูก็สู้คนเดียวอยู่ ส่วน Doomsday ก็มีคนเยอะกว่ารอจังหวะเสียบ
แต่แผนเขาก็พังไวมากครับ คือขณะที่ Light Brother กำลังพูดแผนอยู่เลยนะ จู่ๆวังยูที่กำลังหลบบอส ก็กระโดดถอยหลัง หมุนตัวเตะกลางอากาศ
อือหือแล้วไงต่อคะ
ปรากฏว่าเท้าเนี่ยไปโดนเข้ากับ assassin คนหนึ่ง ชื่อ Knife in Two Ribs ที่ล่องหนเข้ามาพอดี เป๊กเลยครับ
โห โดนเต็มๆเลยเหรอคะ
เต็มๆครับ กระเด็นออกมาแล้วก็ตายคาที่เลย มีดสั้นสีฟ้าตกอยู่เล่มหนึ่งด้วย
จังหวะนี้มันสุดยอดมาก คือไม่ใช่แค่เร็ว แต่มันเป็นการรับรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่ามีคนลอบเข้ามาแถมตอบโต้ได้ทันทีแบบนั้น
ใช่ครับ เหมือนมี sense พิเศษเลย
มันบอกเลยว่าแวงยูไม่ใช่แค่คล่องแคล่วธรรมดา แต่มีสัญชาตญาณการต่อสู้สูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วพอ Assassin ตายเนี่ย มันก็เกิด PK Point ขึ้นมาแจ้งเตือนไปที่ทีม Doomsday ทันที
อ้อ ระบบแจ้งเตือนว่ามีการฆ่าผู้เล่นเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็เหมือนเปิดเผยตำแหน่งแวงยูไปในตัวด้วย พอทีม Doomsday เห็นชื่อ Iron Ox เด้งขึ้นมาจากการแจ้งเตือน PK ก็แบบ อึ้งกันไปเลย
ชื่อนี้ต้องมีเรื่องราวแน่ ๆ แต่ Light Brother ก็ยังสั่งลุยต่อนะครับ ส่วนแวงยูนี่นิ่งมาก ก้มลงเก็บมีดสั้น Nether Sphere ที่ drop มาเฉยเลย
เป็นไอเทมระดับ Silver ด้วยสิคะ
ครับ ดู status คร่าวๆ ก็โจมตี 27-31 พลังเวท 12-16 มี skill Nether Strike แถมบวกค่า Stealth ให้อีก 30%ด้วย
โอ้โห ไอเทมระดับ Silver นี่ถือว่าดีมากเลยนะคะในช่วงนั้น แล้วการที่รู้ว่าเป็น Iron Ox อีก ยิ่งทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นไปใหญ่เลย จากแค่จะมาแย่งบอส กลายเป็นต้องมารับมือผู้เล่นโหดๆแทน
ทีนี้ Assassin อีกคนที่เหลือชื่อ Depressing Sorrow พอเห็นเพื่อนตายปุ๊บ ก็รีบใช้ skill Quick Movement จะหนีเลยครับ
ก็ต้องหนีแล้วล่ะค่ะจังหวะนั้น
แต่แวงยูทำสิ่งที่คาดไม่ถึงอีกแล้วครับ เขาหยิบถุงปูนขาวออกมา ไม่รู้พกมาได้ยังไง แล้วก็ปาขึ้นไปกลางอากาศเลย
ฮะ ถุงปูนขาวเหรอคะ
ใช่ครับ ถุงปูนขาวธรรมดาธรรมดานี่แหละ
<laughs> แล้วมันช่วยได้ยังไงคะ
ผงปูนมันฟุ้งกระจายไงครับ แล้วไปเกาะติดร่างส่วนบนของ assassin ที่กำลังใช้ skill เคลื่อนที่เร็วๆอยู่ ทำให้มองเห็นตำแหน่งชัดเลย
โห คิดได้ไงเนี่ย ใช้ไอเทมธรรมดาธรรมดาแก้ทาง skill stealth แบบนี้ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ เป็นการประยุกต์ใช้ของในเกมที่แบบนอกกรอบมาก
พอเห็นตำแหน่ง assassin คนที่ 2 แล้ว กลุ่ม Doomsday ที่เหลือที่มี Mage 4 คนกับ Sharpshooters 4 คนก็เปิดฉากยิงใส่วังยูทันทีเลยครับ ทั้ง Homing Arrow ทั้ง Icicles มาเต็มเลย
เป็นการโจมตีระยะไกลประสานกันเลยสินะคะ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คือมันเหลือเชื่อกว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ ทำอะไรอีกคะวังยู
เขาไม่ได้หลบครับ แต่ใช้มือเปล่าๆนี่แหละ ปัดคว้าจับลูกธนู Homing Arrow ทั้ง 4 ดอกที่ยิงมาได้หมดเลย
จับด้วยมือเปล่าเหรอคะ Homing Arrow เนี่ยนะ สี่ดอก
ครับผมจับได้หมดเลย แล้วก็ปาสวนกลับไปกลางอากาศ ไปทำลาย Icicles ของพวก Mages ทั้ง 4 ลูกร่วงหมดเลยในจังหวะเดียวกัน
พระเจ้าช่วย นี่มันไม่ใช่ skill ในเกมแล้วมั้งคะแบบนี้ มันเหมือนความสามารถเฉพาะตัวจริง ๆ เลยนะ
ใช่ครับ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นทำเอาพวก Doomsday นี่อึ้งหนักกว่าเดิมอีก แล้ววังอยู่ก็ไม่รอช้าครับ วิ่งตรงเข้าใส่กลุ่ม Doomsday เลย โดยมีบอส Urtus วิ่งไล่ตามหลังมาติดๆ
อ๋อ ลากบอสไปด้วยเลย
จังหวะนั้นไลท์บรัเซอร์ที่อยู่หน้าสุด พอเห็นสัญลักษณ์ไทชีที่อกเสื้อแวงยู ก็ตะโกนออกมาเลย หมาควรเช่น
เหมือนจะรู้จักกันหรือรู้จักกิลด์ควนเชนของแวงยูนะคะ
น่าจะใช่ครับ แต่แวงยูก็ไม่ได้สนใจอะไร แค่ยิ้มมุมปากนิดนึง แล้วก็เบี่ยงตัวหลบไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว
แล้วเออร์ตัสที่ตามมาล่ะคะ
ก็พุ่งเข้าใส่กลุ่ม Doomsday ที่ยืนออกันอยู่ตรงนั้นเต็มๆเลยสิครับ เหมือนโดนรถไฟชนเลย พวกนั้นยังไม่ทันได้ตั้งตัวหรือจัดขบวนรบรับมือบอสเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห นี่คือแผนซ้อนแผนสินะคะ ใช้บอสเป็นอาวุธซะเลย ฉลาดมาก
สุดยอดเลยครับ Urtus ที่กำลังเดือดๆอยู่แล้ว ก็ใส่ skill ชุดใหญ่เลย ทั้ง Charge Collapsing Mountain แล้วก็ Whirlwind Slash
กวาดเรียบเลยสิคะแบบนี้
เรียบครับ ทีม Doomsday ทั้ง 16 คนโดนกวาดหายไปในพริบตาเลยครับ
ทั้งที่ทีม Doomsday น่าจะรู้ข้อมูลอยู่แล้วนะคะว่าเออร์ตัสเนี่ยแพ้ทางเวทมนต์ แต่พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไปก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ ไม่มีโอกาสได้ใช้จุดอ่อนนั้นเลย โดนล่อให้บอสมาชน แล้วก็โดนบอสเก็บเรียบไปแบบงงๆเลย
หลังจากนั้นล่ะคะ
พอทุกอย่างจบ ทีม Doomsday นอนตายเกลื่อน วังยูก็เดินเข้ามาดูแล้วก็บ่นพึมพำคนเดียวประมาณว่า เอ๊ะ ไม่มีของ drop เลยเหรอ พวกนี้ดวงไม่ดีจริง ๆ อะไรแบบนี้ครับ
<laughs> ยังมีอารมณ์มาบ่นเรื่องของ drop อีกนะคะ
ครับผม ฉากนี้ทั้งหมดมันก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า วังยูเนี่ยผสมผสานทั้งความเข้าใจในเกมมากๆ รู้เรื่อง skill จุดอ่อนบอส การใช้ไอเทม กับทักษะส่วนตัวที่มันเหมือนจะเหนือกว่าระบบเกมไปแล้ว
จริงค่ะ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า ในโลกของเกมที่มันมีกฎมีค่าสถิติกำหนดไว้ ความสามารถส่วนตัวของผู้เล่น ที่มันดูเหมือนจะทะลุกฎออกมาได้แบบเนี้ย ขีดจำกัดของมันจริง ๆ แล้วอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ แล้วมันจะส่งผลกับสมดุลของเกมในระยะยาวต่อไปยังไงได้บ้าง น่าคิดเหมือนกันนะคะ